ดโรงทานตอน5 โมงแล้ว โอ้ ประหยัดไปอีก ประหยัดไปอีกคาบหนึ่งเนาะ
จ้า
เออเพิ่นมาทานดีแล้วดีแล้ว สาธุสาธุครับผม สาธุปาดโรงทาน
เดี๋ยวเอามีดมาเดี๋ยวกลับมาตำค่ะ
โรงทานมาจากไหนครับนี่นะ
มาจาก เอราวัณค่ะผาสามยอด
โรงทาน โรงทานเอราวัณผาสามยอด
แกงหน่อไม้ตำมะฮุง
แกงหน่อไม้ตำมะฮุงจ้า ตำมะฮุงตำแล้วติ
บ่ทันตำ
ตำบ่ทันคนลุมก่อน
จ้า
ตักแกงหน่อไม้ก่อนเนาะครับเนาะ
โอ้ย บ่เห็นตัวจริงเห็นบ่เห็นออกเฟซออกไลน์
หม้อบักใหญ่ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์ได้แม่เด้อ
สาวเพื่อนแม่เบิ่งประจำ
เออ ครับผม เบิ่งแกงหน่อไม้ก่อน แกงหน่อไม้ก่อน
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเบิดแล้ว
ข้าวเหนียวเบิดแล้ว
น้ำก็เบิดแล้ว
ตาย บัดนี้บ่ได้กินข้าวละ กินแต่แกงหน่อไม้ในดอกแล้วบัดนี้ สุดยอด หม้อบักใหญ่ครับผม ลงมาโดนแล้วตินะ ฮอดชั่วโมงไปนี่นะ
ยังค่ะ ยังไม่ถึงเลย ประมาณ
ลุมลำ ลุมลำ
30 นาที
30 นาทีข้าวหมดแล้ว เหลือแต่แกงหน่อไม้
เหลือแต่แกงหน่อไม้
ตำบักหุ่งก็ ตำบักหุ่งก็ยังไม่ได้บรรเลงเลย
ยังไม่ได้บรรเลงเลย
เออ คนยุ่มยำยุ่มยำ ไปฮอดน้ำติครับ เอราวัณนี่ฮอดน้ำติครับผม
น้ำอยู่ในถังหมดแล้วนะ
โอ้ ห้องเฮานี่ฮอดตำบักหุ่งนี่ติ
จ้า
โอ้ อันก็อีกเจ้าหนึ่งเนาะครับเนาะ
จ้า นั่นเจ้าหนึ่ง
มีขนมเส้นจะมาด้วย
ขนมเส้นก็ของเอราวัณเหมือนกันเหรอครับผม ของที่ไหนครับ ของเอราวัณเหมือนกันเหรอครับ
ไม่ค่ะ
อีกเจ้าหนึ่ง
ท่าลี่ค่ะ บ้านปากยาง
โอ้ ปากยางกสิมาครับผม กำลังเดินทางใช่ไหมครับ ปากยาง โอ้ ขนาดวันเสาร์ก็จะมาเยอะครับผม เจ้าต่อไปก่อนมาเนี่ย อันนี้มาจากไหนครับนี่นะ
หนูมาจากภูเรือค่ะ
โอ้ ภูเรือ <laughs> ภูเรือได้ยังมาครับวันนี้นะ
ไอ้ข้าวเหนียว
ข้าว โอ้ หมดแล้ว เหลือแต่น้ำ ป๊าด ลุมลำ ลุมลำ อันนี้จากภูเรือครับผม สาธุครับ สาธุ <laughs> อันนี้จากไหนครับนี่นะ โอ้ ผู้สาวอาชีวะพี่น้อง ทั้งสวยทั้งใจบุญก็ผู้สาวอาชีวะนะนะ อันนี้เป็นนักศึกษาติครับนี่นะ
เป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ
โอ้ เป็นเจ้าหน้าที่ครับผม
บุคลากรทาง
โอ้ บุคลากรทางการศึกษาจากอาชีวะ โอ้ย บ่เอาผู้สาวมานำเนี่ย ผู้สาวอาชีวะนะ นักเรียนบ่มาติ
วันเสาร์ค่ะ กลับบ้านเบิดแล้วค่ะ นักเรียนนะคะ
เอาแต่เจ้าหน้าที่ โอ้ย เจ้าหน้าที่อย่างปัวรวยปานนี้ ผู้สาวสิปัวรวยปานไหนล่ะครับ อันนี้ก็ผู้สาวเจ้าหน้าที่คือกันเนาะครับเนาะ <laughs> สวยงามค่ะ น้ำกระเจี๊ยบจากอาชีวะค่ะ โอ้ วันหยุดเพิ่นก็มาทำบุญพี่น้อง สาธุครับ สาธุ ผู้สาวอาชีวะ ผู้สาวเจ้าหน้าที่จ้า
หวานตาชื่นใจ หวานใจชื่นบานครับ
<laughs> มีคำคมมาฝากไว้ อีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่ง
หวานตาชื่นใจ หวานใจชื่นบานครับผม ฝากเพลงกับเสียงอึ่งของเราด้วยครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณค มาลงทานแจกคำคมด้วยครับ อันนั้นภูเรือเตรียมตัวกลับแล้ว ภูเรือไก่ทอดกับน้ำหมดแล้วครับ ภูเรือเตรียมตัวกลับครับผม เจ้าต่อไปเตรียมตัวลงที่นะ มาเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง เจ้าต่อไปนี่มาจากได้ไปเบิ่ง เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง เจ้าหนึ่งออก เจ้าหนึ่งเข้า อันนี้เจ้าใหม่นี่มาจากไหนครับนี่นะ
มาจากร้านรองเท้าค่ะ ร้านรองเท้าโฮม วัดศรีภูมิ ร้านรองเท้า
โอ้ ชื่อว่าร้านควีนติ
จ้า
โอ้ ร้านรองเท้าควีน เพิ่นเดินสายทำบุญอยู่แล้วนะเนาะ เอาอะไรมาครับร้านควีนวันนี้นะ
ยำหมูยอค่ะ
ยำหมูยอ โอ้ย เป็นตาแซ่บจริง เบิ่งแต่เคียงยำเพิ่นผู้นำพี่น้อง โอ้ย น้ำลายแตก <laughs> ยำหมูยอกำลังจะบรรเลงครับผม โอ้ สุดยอด วันเสาร์ก็ ขนาดวันเสาร์โรงทานก็มาหลายเก่งพี่น้อง คนเมืองเลยใจดีครับผม ทั้งผีแข้งหมอแล้ว ทั้งผีแข้งหมอแล้ว <laughs> ต่อไปก็ตำบักหุ่งต่อเนาะ ตำบักหุ่งต่อครับผม
แม่ลืมมีด
โอ้ย ลืมมีด <laughs> ลืมมีดครับผม
ได้ใส่พร้อมกันแล้ว
เออ ครับผม สุดยอดครับพี่น้องเมืองเลย